สวัสดีครับผมนิรันดร์นะครับจากทีมงาน Barakat Estate ที่ดินแบ่งล็อกขายย่านหนองจอกวันนี้ผมจะพามาดูที่ดินที่เราแบ่งล็อกขายอยู่ที่ คลอง 12 นะครับแปลงคลอง 12 ใครที่คิดว่าจะหา ที่ดินเอาไว้เก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานหรือว่าจะปลูกบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้เราลองมาดูรายละเอียดคร่าวๆกันครับผม การเดินทางนะครับจากถนนประชาสำราญมุ่งหน้าไปทางลำลูกกา ผ่านแยกไฟแดงสน.ประชาสำราญไปประมาณ 3.5 กิโลเมตร ให้เราสังเกตเซเว่นด้านขวามือนะครับถัดจากเซเว่นเนี่ยจะเป็นธงสีเหลืองเนี่ยปักเรียงกันเข้าไปในซอย ซอยนี้จะเป็นถนนของโครงการโดยตรง จะมีหน้ากว้างทั้งหมด 8 เมตรนะครับ เราได้ยก ถนนอันนี้ให้กับทางหลวงแล้วโครงการคลอง 12 นี้จะแบ่งออกเป็น 3 โซนก็จะมีโซน A B C A ก็จะอยู่ใกล้ถนน B ถัดมาแล้วก็ C อยู่ลึกขึ้นมาหน่อย นะครับพื้นที่เนี่ย ล็อกหนึ่งจะมี100ตารางวา50ตารางวานะครับ ราคาหน้ากว้างหน้าลึกรวมถึงเงินดาวเนี่ย ก็จะแตกต่างกันไปตามโซนนะครับ พอเราวางเงินดาวเสร็จแล้วส่วนที่เหลือเราก็ผ่อนกับทางโครงการได้โดยตรง ระยะเวลาสูงสุดที่5ปีไม่มีดอกเบี้ยแล้วเราก็ไม่เช็คเครดิตบูโรด้วย สถานที่ใกล้เคียงก็จะมี ตลาดคลอง 12 มีสน.มีวัด แล้วก็มี บ้านคนชุมชนนะครับไม่เปี่ยวนะเป็นถนนหลัก โดยหลังจากที่เราวางเงินดาวเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์กับพื้นที่ได้เลยนะครับใครอยากจะปลูกบ้านใครอยากจะปลูกต้นไม้หรือว่าจะถมดินนะครับสามารถทำได้ทันที โดยโครงการของเราเนี่ย จะช่วยดำเนินการขอไฟนะครับจะเห็นว่ามีเสาไฟขึ้นแล้ว แล้วก็น้ำประปานะครับขอเลขที่บ้าน นะครับช่วยเหลือจนถึงเราเข้าอยู่นะครับ แล้วก็ เวลาเรามองไปด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่า บางล็อกเนี่ยมีการถมที่แล้วโอ้ใกล้ๆนี้เลย มีการถมที่แล้วเขาก็อาจจะเตรียม ปลูกต้นไม้รอไว้นะครับ ส่วนถนนตรงนี้หน้ากว้าง8เมตรที่พูดถึง สามารถที่จะไปทะลุกับถนนอีกเส้นหนึ่งได้นะครับก็ออกไป อีกทางหนึ่งตรงนู้นได้เหมือนกัน ก็ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับที่เพจของเราแล้วก็เบอร์โทรในเพจมีอยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ